จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นนาย จิตเป็นประธาน แล้วจะเป็นใหญ่เป็นนายเป็นประธานได้ยังไง ในเมื่อ เรายังไม่สามารถเข้าไปถึงจิตของตัวเองได้เลย นี่คือประเด็นสำคัญว่าทำไมเราต้องฝึกจิตนะคะ จิตเป็นพลังช้างสารนะจิตเป็นยักษ์จินนี่อะไรต่างๆที่เราฟังมา แต่ถ้าเกิดว่าเรา จับจิตตัวเองไม่เจอ หาจิตตัวเองยังไม่ได้ แล้วจะฝึกจิตยังไง นี่คือสิ่งที่แบบ น่าสนใจมากนะคะ ที่พูดคำนี้ได้เพราะว่า ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาการสวดมนต์การนั่งสมาธิก็ตาม อันนี้ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นนะพูดถึงตัวเองนะคะ เราก็ไม่เข้าถึงในสภาวะจิตที่แท้จริงอะ นั่งสมาธินะคะ มันก็คือ เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งๆที่เราเข้านั่ง พอออกสมาธิแล้วก็ฟุ้งซ่านเหมือนเดิม เข้าใจไหมคะเขาฟุ้งซ่านเหมือนเดิม นะเราจะไปปฏิบัติธรรมวันนี้ก็เป็นคำยืนยันกับคนที่รู้จักนะว่าเคยไปนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมอยู่10 วัน ก็มีสภาวะสุขอยู่ในวัด10 วัน สงบมากเพราะถูกตัดอะไรไปหมดเลยนะเสร็จเรียบร้อยออกมาก็ว้าวุ่นเหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งเรียกว่าจะดีกว่าไหมถ้าเราหาวิธีการจริงๆแล้วไม่ต้องหาแล้วมันมีวิธีการ ทำหรือไม่เท่านั้นเอง นะคะมันมีวิธีการอยู่แล้วว่านะคะจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะเชื่อมโยงจิต แล้วอยู่ในสภาวะของอยู่กับจิตอยู่ได้ตลอดเวลา จะมีความสุขมากกว่าไหมที่กายใจจิตเป็นหนึ่งเดียวกัน อันนี้คือคำถามนะคะแต่ว่าจะมีใครยอมฝึกไหม90 วันเนี่ยมันยอมฝึกไหมนะคะตัวจี้เองยอมฝึกมา90 วันก็ยังต้องยอมฝึกต่ออีกเพราะมันคุ้มค่าที่จะฝึก เพราะอะไรที่ผ่านมา50 ปี นะกายใจจิตมันคนละกองเลยนะเดี๋ยวมันก็ไปโน่นไปนั่นไปนี่ฟุ้งไปหมดเลยแต่พอฝึก90 วันกายใจจิตเริ่มที่จะเป็นหนึ่งเดียวกัน นะยิ่งฝึกมากยิ่งเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้ว่ามันคุ้มค่าที่จะฝึก นะคะคุ้มค่าที่จะฝึก กำลังจะหาวิธีการที่จะทำให้เพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยเป็นพื้นที่ให้ทุกคนได้ นะคะรู้เรื่องราวการฝึกแบบ ง่ายๆอ่ะแบบง่ายๆไม่ต้องฝืน แล้วให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันไปหมด แล้วคนทั้งประเทศ คนทั่วโลกควรจะได้มีความรู้ชุดนี้นะคะ มีความรู้ชุดนี้ วันนี้นะคะ วิธีการที่จะต้องฝึกจิตให้เป็นหนึ่งเดียวกับชีวิต เพราะมันจำเป็นเหลือเกินที่คุณจะต้องใช้จิตนำทาง และจิตของคุณก็จะไม่หลอกตัวคุณเอง จิตจะชี้ช่องทางสว่างให้คุณทุกชีวิต แล้วทุกชีวิตนะคะ ก็มีเรื่องราวของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งของตนเองอยู่ในตัว ไม่ต้องไปกังวลเรื่องตัวเลขในชีวิต นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องตัวเลขในชีวิตนะคะ เพียงคุณเข้าสัมผัสเรื่องจิตที่แท้จริงได้ จิตคุณก็จะนะคะ ดีใจที่คุณไปเชื่อมโยงเจอจิตตัวเองสักที ไปเจอตัวตนที่แท้จริงนะคะ และเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้อาหารจิตด้วยความคิดบวก เป็นความบริสุทธิ์นะคะ เป็นธรรมชาติ และอยู่ในสนามพลังงานของความสุข สำนึกรู้คุณกตัญญูนะคะ แล้วนะคะ ความเมตตากรุณา ความสันติสุข ตรงนี้แหละ มันก็จะทำให้ทุกคนนะคะ ทุกคนและทุกชีวิต นะคะ ไม่ต้องไปกังวลว่าพอถึงสภาวะนั้นน่ะ คุณจะไม่ละเมิดศีล คุณจะไม่ผิด นะคะ เรื่องราวทั้งกฎหมายทั้งศีลธรรมข้อใด คุณก็ไม่อยากผิดเลย เพราะมันไม่คุ้มค่าที่จะทำให้จิตหมองนะคะ เมื่อมันไม่คุ้มค่าของการทำให้จิตหมอง จิตคุณก็ผ่องใส เมื่อผ่องใสคุณก็สุขภาพพลานามัยแข็งแรงผิวพรรณหน้าตาคุณก็สดใส มันเป็นอัตโนมัติในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างสมดุลนะคะ นอกนั้นก็ค่อยเรียนรู้ว่าจะทำชีวิตให้เกิดสมดุลในทุกๆด้านทำอย่างไร เพื่อให้เกิดความมั่งคั่งเหลือเฟือ แล้วก็เข้าสู่ความเป็นธรรมชาติอย่าง เป็นโฟลว์เดียวกัน รักนะคะ เลยทำคลิปนี้